อ่าสวัสดีอ่าคนแรกเลย อ่าคนแรกนี้พี่สมยศ ก็ต่อจากเมื่อวานฮะ ก็พัฒนาจากที่ทำเป็นร่อง ก็ไม่มีร่องแล้ว หมุนได้ หมุนได้อิสระ ตอนเราปรับสายแล้วก็ดึงไม่ออกเหมือนเดิม อืม ต่อจากเมื่อวานนะฮะคือเมื่อวานจะเป็นล็อกท่อเป็นแบบ อ่าผ่าตัวนี้ แต่วันนี้ก็ คิดใหม่อีกทีหนึ่ง ว่าไม่ผ่าแล้ว แต่ไม่ผ่า แล้วก็หมุนได้ แล้วก็ล็อกล็อกท่ออยู่ เสียบเข้าไปแล้ว ถ้าไม่กดตรงนี้ลงก็ ดึงไม่ออก นะฮะ หมุนได้เหมือนเดิมปรับสายได้ ดึงไม่ออก อ่า อ่าโทษทีนะฮะพอดีพอดีเน็ตมัน เน็ตมันไม่ค่อยดี นี่นะฮะ อ่าสวัสดีครับพี่เมินอ่าสราวุธ ตัวนี้ก็จะเป็น พัฒนาจากตัวเมื่อวาน ก็คือตัวเมื่อวานจะเป็นผ่าตัวนี้ใช่ไหมเพื่อให้มันล็อกท่อแต่ตัวนี้ไม่ อ่าไม่ต้องผ่า แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าหมุนได้ ปรับสายให้ตึงได้ ไม่ออก เนี่ยไม่ออก นะฮะ ประมาณนี้นะ ถ้าเราจะเอาค่อยกดอย่างเงี้ยแล้วค่อยดึงมันค่อยออก นี่ฮะ เนี่ยอันนี้ผมมือเดียว มือแป๊บหนึ่ง เนี่ย พอเราสวมเข้าไปปั๊บใช่ไหมนะฮะ สวมเข้าไปปั๊บ ปั๊บเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ออก หมุนได้ด้วย นี่ฮะประมาณนี้ กัน กันปลากระชาก กันปลากระชากให้ไม่ให้ท่อเราหลุด แล้วก็สามารถปรับ ปรับยางปรับเชือกให้มันตึงได้ ไม่ต้องเจาะเหมือนเมื่อวานนี้แล้ว ประมาณนี้ สวัสดีครับเพชร <coughs> ทองนำทั้งที่ผิดพ่อคำนาเฮ้ยพ่อคำพา ก็ให้ดูท่อ ชุดสวม ล็อกท่อไม่ให้หลุดอ่าก็ จะทำ <coughs> ประมาณนี้ หมุนได้นะฮะตัวนี้หมุนได้นะ ตอนเราเสียบเข้าไปในกระบอกแล้วก็ปรับปรับปรับเชือกได้หมุนได้ ไม่หลุด นี่ฮะประมาณนี้ คือเป็นตัวเก็บท่อไม่ให้หลุด เดี๋ยวก็ คงจะทำทำส่งให้ ลูกค้าฮะที่ ที่เขาเอา สวัสดีตอนเช้าๆนะฮะวันนี้ก็ คงจะได้ทำชุดพร้อมยิงแล้วก็ ชุดบนอีกสักพักหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เย็นๆกลับบ้านไปเพชรบูรณ์ โอ้ยมือเดียวฮะโทษที มือเดียวมันจะเป็นยากๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเงี้ยง กันกันไม่ให้ กระบอกเราหลุด ประมาณนี้นะสำหรับท่านที่จะเอาไป เอาไปทำไม่ให้มันหลุด ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะทำเป็นสองบักอ่า ไม่ใช่กัดฮะอ่าคุณคุณคุณออฟคุณอะไรเนี่ย ตัวนี้คือเราเราเอาท่อ บี บี ซี ตัวนี้แหละมามาไอ้ปาด มาปาดแล้วก็ตัดออกประมาณสัก สักสองสักประมาณสักห้าเซนแล้วก็สวมเข้าไปเห็นไหมเนี่ย เพื่อให้มันเป็นตัวกั้น แล้วก็หยอดกาวเห็นไหม ความสูงของตัวนี้ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ <coughs> ประมาณสัก สองมิลมันก็อยู่แล้วเนี่ย ง่ายๆเลย ตัวนี้เราไม่ต้องไปพงไปผ่าไปอะไรเลย อ่า ตัวนี้มันก็ เงี่ยงมันก็จะไปดันขอบไม่ให้ดึงออกได้ อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมฮะ ทำใช้ท่อตัวนี้แหละฮะเนี่ย ตัดให้มันพอดีกับตรงที่เราจะเกี่ยวแล้วก็ตัดแล้วก็ ผ่า ผ่าแล้วก็ตัด ตัดออกสัก สามมิลอย่างเงี้ย สามมิล สี่มิลมันก็ มันก็ เข้าได้แล้ว บีบเข้ามันก็เข้าแล้วก็หยอดกาวเนี่ย ง่ายๆเลย คือท่อไม่มีหลุดออกมาแล้ว สวมเข้าไปอย่างนี้ฮะเนี่ย สวมเข้าไปตัวนี้ก็จะไปนั่งอยู่ตรงนี้ มันก็ดันไม่ออก ทฤษฎีง่ายๆเลย ก็ใครที่จะเอาไปทำก็ทำได้ง่ายๆเลยฮะ ตัวนี้มันก็สามารถหมุน หมุนได้ เนี่ย ท่อก็สามารถหมุนได้ แต่ออกไม่ได้ จะชน ประมาณนี้นะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางที่จะเอาไปทำ สำหรับลูกค้าที่ อยากเอาไปทำไม่ให้ท่อมันหลุด ก็จะประมาณนี้ โอเคฮะ ก็ มาให้ความรู้ ท่อเก็บสายไม่ให้มันหลุดออกจากตัวตัวปืนเรา ก็ฝากไปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม